กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี กระผมในนามของกระทรวงการต่างประเทศ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรี ได้มีดำริให้จัดการประชุม ระหว่างเอกอัครราชทูตกงสุลใหญ่ ผู้ช่วยฝ่ายพาณิชย์ และฝ่ายส่งเสริมการลงทุน เป็นครั้งแรกในห้วงการประชุมเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ไทยทั่วโลก การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นในเวลาที่เหมาะสม จากการที่รัฐบาลเข้ารับหน้าที่ได้ไม่นาน กระผมขอขอบพระคุณพระท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะ ผู้บริผู้บริหารใหญ่ ซี อี โอ ของทีมประเทศไทย ได้กรุณาสละเวลา มามอบนโยบายสำคัญของรัฐบาล ในเรื่องการทูตเศรษฐกิจเชิงรุก แก่ทีมประเทศไทยด้านเศรษฐกิจ เพื่อใช้เป็นโจทย์ในการระดมสมองกำหนดเข็มทิศขับเคลื่อนการทูตเศรษฐกิจเชิงรุก อย่างบูรณาการก้าวทันเมกะเทรนด์ของโลก และนำไทยกลับมาสู่จอเรดาร์ระหว่างประเทศอย่างมีเกียรติภูมิ รวมทั้งตอบสนองผลประโยชน์ของประชาชนได้อย่างเป็นรูปธรรม ในการนี้กระทรวงการต่างประเทศในฐานะหัวหน้าทีมประเทศไทยด้านการต่างประเทศ และท่านเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ในฐานะหัวหน้าทีมประเทศไทยในประเทศต่างๆทั่วโลก จะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด กับผู้ช่วยฝ่ายพาณิชย์และฝ่ายส่งเสริมการลงทุนนำทีมเศรษฐกิจเชิงรุกสู่ความสำเร็จในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยโดยเร็ว ภายหลังการรับมอบนโยบายจากท่านนายกรัฐมนตรี เราจะมีการหารือร่วมกันเพื่อระบุ สิบ ประเทศเป้าหมาย ของการทูตเศรษฐกิจเชิงรุก และนำเสนอต่อท่านนายกรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรี กรุณาให้เกียรติมอบนโยบายแก่เอกอัครราชทูต กงสุลใหญ่ ผู้ช่วยฝ่ายพาณิชย์ และฝ่ายส่งเสริมการลงทุน เพื่อเป็นเข็มทิศ นำทางให้กับ ทีมประเทศไทยต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับท่านรองนายก ท่านรัฐมนตรี ท่านเอกอัครราชทูต ท่านเจ้าที่ระดับสูงของกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงต่างประเทศทุกท่าน ผมมีความยินดี ที่ได้มา ประชุมกับเอกอัครราชทูตกงสุลใหญ่ผู้ช่วยทูตพาณิชย์ ฝ่ายส่งเสริมการลงทุน ซึ่งจัดขึ้นครั้งแรก ในรอบหลายปี การประชุมครั้งนี้ถือเป็นโอกาสดีที่ ทีมไทยแลนด์ จากทั้งภายในประเทศและประจำอยู่ที่กระทรวงต่างประเทศ มาร่วมกันกำหนดแนวทางและกลยุทธ์ขับเคลื่อนนโยบาย ต่างประเทศ สู่ยุคใหม่ ให้เป็นการทูตที่จับต้องได้ เป็นการต่างประเทศที่กินได้ เพื่อสร้างความกินดีอยู่ดี ยึดผลประโยชน์ของประเทศชาติ และประชาชนเป็นที่ตั้ง วันนี้ผมเข้าใจว่าหน่วยงานที่มาประกอบด้วย นักการทูตประจำประเทศต่างๆ นักการทูต ที่ผมใช้คำว่าเป็นทูต specialist นะครับ เช่นทูตการเกษตร ทูตพาณิชย์ และอีกกลุ่มคือหน่วยงานที่มีความรับผิดชอบเฉพาะทาง เช่น บี โอ ไอ เป็นต้น ที่ผ่านมา ผมตระหนักดีว่า ท่านทำงานด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเทมาโดยตลอด ผมต้องเรียนตรงว่าผมซาบซึ้งใจ และผมเชื่อว่าทุกท่าน ยังปรารถนาดีที่ใช้ประเทศชาติ และประชาชนได้รับประโยชน์จากการทำงานของพวกท่าน ได้มากขึ้นไปกว่าที่เป็นอยู่ ในวันนี้ ผมขอนำเสนอ direction ที่แตกต่างจากเดิม เพื่อวางกรอบการทำงานและวางกลยุทธ์ร่วมกันเพื่อ ให้สมกับ คำว่า ทีมไทยแลนด์ ผมขอเริ่มจากการจัด priority ใหม่ และขอนำเสนอวิธีการคิดที่ได้มาจากการเรียนรู้การทำงานกับระบบราชการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและผสมผสานกับ background จากภาคธุรกิจของผม ขอให้เน้นความสำคัญกับเรื่อง why หรือทำไมให้มากขึ้น ทุกอย่างที่ท่านทำจะต้องตอบให้ได้ว่า ทำไปทำไม และ Impact คืออะไร อีกเรื่องหนึ่งผมเข้าใจดีของระเบียบราชการว่าเรามีมากมายนะครับ จากประสบการณ์ในภาคธุรกิจ เรามักจะเจอ กับคำที่ว่า ทำไมถึงทำไม่ได้เยอะ ขอให้ทุกท่านหาช่องทางที่จะช่วยเหลือประเทศในเวทีนานาชาติให้มากขึ้น เปลี่ยนวิธีการคิดว่าทำไมถึงทำไม่ได้ ให้เป็นคำถามว่า ทำยังไงถึงจะทำให้ได้ ทำยังไง ถึงจะทำให้สำเร็จ มีหลายประเทศนะครับที่ผมได้ประชุมมา แล้วก็ กระทรวงต่างประเทศของเขา ผู้นำของเขา ผมชื่นชมนะครับ They don't take no for an answer. Neither should we. Do not take no for an answer. เพื่อทำให้พวกเราเป็น customer centric government สำหรับคนไทยทุกคน กลับมาเรื่องเศรษฐกิจ อย่างที่ผมได้ประกาศไปไหนในหลาย ๆ เวทีนโยบายหลักของรัฐบาลนี้คือจะต้องทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นเติบโตขึ้น เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกท่านในที่นี้ร่วมกันสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนของเราทุกคน ซึ่งผู้ขับเคลื่อนหลักจะต้องอาศัยภาคเอกชน ซึ่งต้องเป็นคนที่เติบโต เป็นคนที่ออกไปหาเงินกลับมาให้กับประเทศชาติ รัฐบาลเองมีบทบาทในการเอื้อในการสนับสนุนให้การค้าการลงทุนเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น ผมขอเน้นว่าต้องทำทั้งการค้าต่างประเทศหรือ international trade และการลงทุนหรือ investment ผมขอยกตัวอย่างมาตรการเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น เช่น การนำสินค้าไทยไปขายต่างแดน การทำให้ ease of doing business ดีขึ้น การเร่งเร่งเจรจาการทำ เอฟ ที เอ ให้สำเร็จ เพราะฉะนั้นผมขอพูดถึงบทบาทคาดหวังที่ผมมีต่อทีมไทยแลนด์ว่า จะต้องทำให้ได้และถือเป็นหน้าที่ของพวกท่านทุกคนได้แก่ ท่านจะต้องเป็นตัวกลางในการประสานงาน จัดประชุมให้นักธุรกิจ ให้ภาคเอกชน ให้พวกเขาสามารถ achieve business objective ได้ โดยเฉพาะเวลาเขาไปทำงานไปลงทุน ไปค้าขาย ไปสร้างประโยชน์ให้กับประเทศ ท่านต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็น specialist รู้ว่าประเทศเหล่านั้น บริษัทไหน บุคคลใดมีความสำคัญกับภาคธุรกิจต่างๆ อย่างไร ท่านต้องช่วยชี้ชัดให้ได้ว่าการเจาะตลาดแต่ละสินค้ามีปัจจัยอะไรที่สำคัญบ้าง ท่านจะต้องสื่อสารเรื่องประเด็นเศรษฐกิจ ประเด็นการนำเข้าส่งออกได้ทุกประเด็น ตัวเลขขึ้น ตัวเลขลง สินค้าไหนขายดี ขายไม่ดี ต้องพยายามรู้ให้หมดครับ หรือใครกำลังจะทำเรื่องของการบล็อกของการค้า หรือจะมีการพูดคุยเรื่องการปิดกั้นการค้า ท่านต้องรู้ก่อน ผมขอยกตัวอย่างในทุกๆวิกฤตนั้นย่อมมีโอกาส เช่น สงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซีย ประเทศรัสเซียได้ถูก sanction จากประเทศทางตะวันตก ทำให้สินค้าหลายชนิดถูกถอดออกจากตลาด Cost of living ในประเทศนั้นเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าเดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหาร นี่กลายเป็นโอกาสของประเทศไทยในการค้าค้าขายมากขึ้น ซึ่งเราต้องไม่ปล่อยโอกาสนี้หลุดมือไปให้ลึกอีกในอนาคต แต่แน่นอนครับ ผมเข้าใจดีว่าเรื่องเหล่านี้อาจจะทำให้เกิดความซับซ้อนในการทำงานได้ ก็ขอให้ช่วยกันหาขั้นตอนวิธีการที่จะทำให้ได้อย่างเหมาะสม อย่าให้ข้อจำกัดต่างๆ กลายมาเป็นอุปสรรค อย่าด่วนสรุปว่าอันนี้ทำไม่ได้ เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นในต่างประเทศ พวกท่านในฐานะที่เป็นหัวหน้างาน ผมต้องฝากพวกท่านให้ส่งข่าวกลับมาแจ้งที่นี่ก่อน ต้อง proactive เพื่อทำภาคเพื่อทำให้ภาคธุรกิจสามมือรับได้ เวลาเจออุปสรรคขอให้ตั้งคำถามทันทีว่าต้องทำอะไรบ้าง ถึงจะสำเร็จ อีกเรื่องหนึ่ง คือท่านเป็นทูตไทย อยู่ในพื้นที่ ท่านต้องเป็นผู้มีความรู้ ต้องเป็นผู้รู้ เป็นที่ปรึกษาสำหรับภาคเอกชน เมื่อมีคำถามท่านจะให้ ท่านจะได้ใช้ความรู้ความสามารถ ที่มีมุมมองให้เห็นเป็นประโยชน์ได้ การเจรจา เอฟ ที เอ อาจจะต้องอาศัยการเข้าหาคนหลายๆกลุ่ม มีการประสานกับรัฐบาลจำนวนมาก ขอให้ทุกท่านให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เรื่องการท่องเที่ยว ท่านไม่เพียงแต่เป็นเจ้าบ้านท่านหนึ่ง แต่ยังเป็นผู้ประสานงานที่จะเชิญชวนทำให้คนอยากมาเที่ยว มาทำธุรกิจในประเทศไทย สามารถทำให้เดินทางเข้ามาได้ง่ายขึ้น ทั้งการช่วยเหลือเกี่ยวกับด้านข้อมูล การประสานงานทำวีซ่าที่จำเป็นหรือปัจจัยอื่นๆ ผมขอให้ทำให้เร็ว ทำให้สะดวก ช่วยกันดึงดูดการท่องเที่ยวให้มากยิ่งขึ้น เรื่องของจุดยืนประเทศ ผมคิดว่าทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่าประเทศไทย เราต้องเป็นกลาง แต่ความเป็นกลางของเราผมขอเน้นย้ำว่าต้องเป็นกลางอย่างเป็นมิตรกับทุกฝ่าย เราจะไม่เป็นกลางแบบไร้จุดหมาย จนประเทศไทยไม่ได้ประโยชน์ ไร้ซึ่งมิตร เต็มไปด้วยศัตรู เพราะฉะนั้น ผมขอให้ทุกท่านทำการศึกษาทำความเข้าใจ dynamic ของแต่ละประเทศ เพื่อให้เข้าใจว่าอะไรเป็น pressing issue ของแต่ละประเทศ ของแต่ละผู้นำแต่ละท่าน และนำมาใช้ปรับวิธีการวางตัววางจุดยืนของประเทศให้เหมาะสม สิ่งที่ตามมาล้วนจะเป็นประโยชน์ ต่อประเทศเรา เป็นข้อมูลที่จะชี้โอกาสสำหรับการค้าการลงทุนได้ สำหรับผม นี่คือการต่างประเทศ ที่คนไทย ทุกคนสามารถจับต้องได้ เรื่องการลงทุน ประเทศประเทศไทยวันนี้เราต้องดูทั้งขา เอฟ ดี ไอ ที่เข้ามาในประเทศ และขาที่จะพาบริษัทไทยไปลงทุนในต่างประเทศด้วย ในขาเข้ามาในประเทศเช่น การลงทุนเมกะโปรเจกต์เรื่องแลนด์บริดจ์ที่ท่านจะต้องสามารถเป็นผู้ให้ความรู้ได้ เพราะฉะนั้น เพราะนี้จะเป็นโครงการที่ดึงดูดสายจากสายตาประชาชนทั่วโลกจำนวนมาก และจะต้องให้มีการบริหาร expectation จากหลายภาคส่วน ขอให้ประสานงานกันนำข้อมูลที่นำข้อมูลที่รับ จากส่วนกลางไปเป็นเซลส์แมนของประเทศ เรื่อง ซอฟต์พาวเวอร์ ขอให้ท่านสนับสนุนการนำ ซอฟต์พาวเวอร์ ไปขยายต่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ขายทั้ง Goods และ Service ซึ่งท่านซึ่งทุกท่านผมเชื่อมั่นมั่นใจ ว่าท่านทำว่าท่านทำได้อย่างแน่นอน ยกตัวอย่างงานที่พวกท่านทำได้เช่น ขอให้ช่วยกันโปรโมทงาน เชียงราย บิเนเล่ ซึ่งกำลังจะจัดขึ้นในเร็วนี้เป็นส่วนหนึ่งของซอฟต์พาวเวอร์ด้านงานเทศกาลที่ประเทศเรากำลังผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางงานเทศกาลของภูมิภาคอยู่ อีกด้านหนึ่งคือเรื่องการพานักธุรกิจไทย ไปลงทุนในต่างประเทศ พวกท่านอาจต้อง ลองสลับแนวคิด ลองสลับแนวคิดกันว่าถ้าเราจะโตได้ เราต้องมีการนำเงินจากไทยไปลงทุน แล้วนำดอกผล กลับเข้ามาในประเทศ ผมอยากให้มีหน่วยงาน ที่ทำเรื่องนี้อย่างจริงจัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่เราสามารถแข่งขันได้ ในธุรกิจต่างๆ ทำให้เป็นเรื่องเป็นราว และมีตัวชี้วัดที่ชัดเจน ยกตัวอย่างเช่นการไปทำงานที่ เอเปก ที่ผ่านมาผมก็ได้รับการสนับสนุนให้มีการพาบริษัทไทยไปเจอบริษัทต่างชาติ และหวังว่าจะเห็นภาคธุรกิจไทยที่สามารถไปลงทุนในต่างประเทศได้มากยิ่งขึ้น เรื่องเศรษฐกิจที่ผมกล่าวไป มีเยอะหน่อย แต่นั่นคือภาพ vision ที่ผมอยากให้ทูตกงสุลหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง International Trade Investment ของเราในฐานะฟันเฟืองสำคัญ การทูต เศรษฐกิจเชิงลึก มีอีกหลายอย่างที่ผมอยากให้ทุกท่านคิด วางแผนร่วมกันทำงาน ขอให้ท่านทำงานครอบคลุมทั้งด้านการค้าการค้าขายขาเข้าส่งออกการลงทุนทั้งในประเทศและนอกประเทศ งานสำคัญอีกด้าน ของท่าน คือการดูแลเกียรติภูมิของประเทศไทย ในเวทีโลก เรื่องที่ผมคิดว่าสำคัญคือเรื่องเกียรติภูมิของประเทศไทยและการดูแล พระเกียรติยศพระเกียรติของพระราชวงศ์สิ่งนี้สำคัญอย่างยิ่งต่อเกียรติภูมิ ของประเทศชาติ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่อยากให้เป็นที่ครหา ผมรู้ดีว่า ทุกท่านทำงานหนัก มีภารกิจล้นมือจากงานประจำอยู่แล้ว ผมไม่ต้องการให้พวกท่านต้องมารับภาระดูแล อภิสิทธิชน จากเมืองไทย ที่ไป ดูงาน ต่างประเทศ ไม่ควรใช้ข้าราชการสถานทูต หรือใช้สถานทูต เป็นที่กินกินเลี้ยง สังสรรค์ รับรองของคณะคนไทย ที่อ้างว่าเป็นผู้ใหญ่ ผมอยากให้เราสร้างวัฒนธรรมใหม่ขึ้นมาในหมู่ข้าราชการว่าเกียรติและศักดิ์ศรีของเราคือการทำงานอย่างเป็นมืออาชีพ ในหน้าที่ ที่เรารับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประสานงานภาครัฐการสร้างความสำคัญกับนานาประเทศที่ก่อให้เกิดผลประโยชน์ร่วมกัน มากกว่าเป็นสถานที่จัดเลี้ยงรับรองคนไทยกันเอง ย้ำอีกครั้ง ภารกิจที่ใหญ่ของท่านคือการช่วยเหลือประสานงานให้หน่วยราชการคณะผู้แทนไทยสามารถบรรลุ Objective กลับมาประเทศไทยได้กลับมาให้คนไทยได้ ขอให้หนักแน่น ในหน้าที่นี้เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีเป็นนักการทูตอาชีพครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกท่านใช้ มาจากภาษีของประชาชน มาจากภาคธุรกิจที่สร้างรายได้ให้กับประเทศ ผมขอให้ท่านระลึกถึง Impact ที่เกิดขึ้น เราจะตอบโจทย์ประชาชนได้อย่างไรในการใช้จ่ายต่างๆ วันนี้เป้าหมาย อาจเป็นเรื่องยาก แต่ผมมั่นใจไม่เกินความสามารถของทุกท่าน ที่ล้วนแต่เป็นคนเก่งและมีความสามารถสูง อย่างไรก็ตามทีมไทยแลนด์จะไม่สามารถเป็นทีมได้ หากการหากขาดการร่วมมือทำงานร่วมกันของทุกๆท่าน ผมขอให้ทุกท่านจัดทีมใหม่เป็นทีมไทยแลนด์ ที่ทำงานร่วมกัน ท่านสามารถขอข้อมูลความรู้ การสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ให้เขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมด้วย ไม่ว่าจะเป็น บี โอ ไอ อี อี ซี กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตร กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงแรงงาน กระทรวงศึกษา และอีกหลายๆกระทรวง วันนี้ยุคการทูตแบบเดิมหมดไปแล้วครับ การทูตแบบใหม่จะถูกขับเคลื่อนด้วยเป้าหมายการเจริญเติบโต และทำให้เรามี influence ในเวทีต่างๆทั่วโลกได้มากขึ้น ให้ไทยกลับมามีเกียรติและศักดิ์ศรีอีกครั้งในเวทีโลก และนั่นคือทีมไทยแลนด์ของรัฐบาล ที่มีสมาชิก ทีมอย่างทุกท่าน ที่จะทำงานอย่างแข็งขัน proactive ประสานองค์ความรู้และมุ่งมั่นสู่เป้าหมายเดียวกัน ย้ำอีกครั้งนะครับ ผมเชื่อมั่น และเชื่อมือ ในความสามารถของทุกท่าน หน่วยงานราชการไทย คือแหล่งรวมคนหัวกะทิของประเทศ อนาคตของประเทศอยู่ในมือของพวกท่านทุกคน ผมจะสนับสนุนการทำงานของพวกเราทุกคนอย่างเต็มที่ เป็นทีมไทยแลนด์ เป็นทีมเดียวกันครับ ขอบคุณครับ